สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวกล้อง Vstarcam นะครับ เป็น Vstarcam ตัวใหม่โมเดลใหม่นะครับผมตัวนี้เป็นโมเดล CS661 นะครับ เป็นตัวใหม่รุ่นใหม่ ตัวเล็กนะครับ เป็นกล้องภายนอกหมุนได้ที่ตัวเล็กที่สุดในค่าย Vstarcam ก่อนหน้านี้ตัวที่เล็กที่สุดเนี่ยจะเป็นของรุ่นโมเดล CS662 นะครับ ตอนนี้มีโมเดลใหม่ที่เล็กกว่า 662 แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล CS661 Vstarcam ช่วงนี้ก็จะออกรุ่นใหม่มาบ่อยหน่อยนะครับ เป็นกล้องภายนอกหมุนได้ที่มีลูกเล่นครบๆ ตัวนี้มีลูกเล่นครบเลย มี AI มีหมุนตาม เปิดไฟกลางคืนเป็นภาพสีได้นะครับ เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ขนาด 1296p 3 ล้านพิกเซลนะครับ ความคมชัดสูงสุดได้ 3 ล้านพิกเซล แล้วก็มีฟังก์ชันหมุนตาม มี AI นะครับ มีไฟไซเรน มีเสียงไซเรน เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีลูกเล่นครบดีนะครับ ตัวนี้ราคาถูก ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะลอง unbox มาให้ดูนะฮะ เดี๋ยวลองมาดูหน้าตาของเจ้ากล้องรุ่นนี้กันว่า มันจะตัวเล็กแค่ไหนนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นอะไร มีอะไรแถมมาให้บ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะ unbox มาให้ดูเลย นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนนะครับ ก็จะบอกว่ามีลูกเล่นอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ ที่เขียนข้างๆกล่องจะเป็นโมเดล CS661 นะครับ โอเคนะครับ รูปร่างหน้าตากล่องก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เขาก็จะแถมอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ก็จะเป็นไฟ 12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ ตัวสีขาว มีอะไรอีกนะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ ตัวนี้ใช้แอปพลิเคชัน iPhone แถมปลอกสายแลนมาให้นะครับ เป็นปลอกสายแลนแล้วก็มีพุกมีน็อตแล้วก็มีขายึดมาให้นะครับ ที่ยึดกับกำแพงนะครับผมที่ยึดกับกำแพง นะครับถอดเข้าถอดออกง่ายนะครับ มีพุกมีน็อตแถมมาให้ นะครับลองมาดูในตัวกล้องนะครับ กล้องรุ่นนี้เขาก็จะแถมเป็นพลาสติกกันกระแทกมาให้อย่างดีนะฮะ พอมาดูตัวกล้องเนี่ย ตัวกล้องมีความน่ารักมากนะครับ มี 2 เสา เสาก็สามารถปรับได้นะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้ สองเสาประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวเล็กกระทัดรัดเลยถ้าเทียบกับฝ่ามือผม นะครับ กล้องนี่จะเป็นกล้องตัวเล็กที่สุดนะครับ เป็นกล้องภายนอกหมุนได้กันน้ำได้ที่ตัวเล็กที่สุดในค่าย Vstarcam เดี๋ยวผมจะให้ดูขายึดนะครับ นี่ขายึดมันถอดได้อย่างที่ผมบอก อันนี้ยึดกับผนังนะครับ แล้วก็ ยึด กับกล้องแบบนี้นะครับ เวลาเราจะถอดกล้องออกก็ยกขึ้น ก็หลุดนะครับ ประมาณนี้เลย นี่นะครับ ยึดแบบนี้ตัวกล้องค่อนข้างจะเล็กเลยทีเดียวด้านล่างนะครับ ใต้เลนส์กล้องก็จะมีที่เสียบ SD card นะครับ กับปุ่ม reset จะอยู่ที่เดียวกันเดี๋ยวผมจะแกะมาให้ดู ก็จะมีซีลยางกันน้ำอย่างดีนะฮะ มีช่อง เสียบนะครับ ช่องเสียบ SD card กับปุ่ม reset จะอยู่ข้างๆกันนะครับ มีลูกยางปิด กันน้ำอย่างดี เดี๋ยวผมจะลองติดตั้งกล้องให้ดูด้วยนะครับ ตัวนี้มี AP Mode มี Wi-Fi ในตัวเหมือนเดิมนะฮะ มีลำโพง มีเสียงไซเรนนะครับ จะเห็นได้ว่ามีอินฟราเรด6ดวง อินฟราเรดเนี่ยก็จะเป็นไฟ LED ด้วยนะครับ เป็นไฟแบบ 2 ระบบคล้ายๆกับรุ่นโมเดล CS64 มีไฟอินฟราเรด6ดวงนะครับ แล้วก็สลับกับไฟ LED 6 ดวงเหมือนกัน เลนส์ก็จะเป็นเลนส์3ล้านพิกเซลนะครับ ขนาดภาพเป็น 1296p ตัวนี้มีฟังก์ชันหมุนตามคนด้วย มี AI ด้วย เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาภาพมาให้ดูว่าเจ้ากล้องจิ๋วตัวเล็กตัวเนี้ยมันจะคมชัดขนาดไหน หมุนตามเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองไปทดลองให้ดูด้วย ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งกล้องแล้วก็จะลองเล่นให้ดูว่าเจ้ากล้องตัวนี้มีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ โอเค เห็นกล้องรุ่นนี้ตัวเล็กแบบนี้นะครับ ลูกเล่นก็จะไปเปรียบ กับรุ่น CS64 พวก CS662 CS668 ที่เป็นรุ่น 3 ล้านอ่ะ ตัวนี้สู้ได้นะครับ ตัวนี้สู้ได้ทุกรุ่นนะครับ เพียงแต่เขาทำให้body มันเล็กลงนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าเจ้ากล้องตัวนี้ใช้ได้ทั้งภายนอกภายใน จะติดภายในก็ดูดีนะครับ เพราะว่าเจ้ากล้องตัวนี้มันเล็กมากๆนะครับ แค่ยึดน็อต2ตัวนะครับ ก็สามารถยึดเกาะกับพวกผนังได้แล้วนะครับ แค่นี้เองฮะ ผมว่ากล้องตัวนี้ติดตั้งภายในสวยดีนะครับ เพราะว่าเจ้า body เขาค่อนข้างจะเล็กมาก ตัวนี้ใช้แอปพลิเคชัน iFlow นะครับ ใช้แอป iFlow ตัวนี้มี AP Mode นะครับ สามารถติดตั้งแบบใช้ Wi-Fi กล้องนะครับ แล้วค่อยสั่งให้กล้องเชื่อมกับ Wi-Fi บ้านนะครับ ผม เสียบไฟเลี้ยงเข้าไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ไปเช็คดูว่าเจ้าตัวกล้องปล่อย Wi-Fi มาไหมนะครับ Wi-Fi กล้องจะชื่อ @IPC นะครับ เวลาเราเสียบปลั๊กไฟเข้าไปแล้วกล้องจะต้องพูดตลอดเวลานะครับผม กล้องจะร้องเรียกหาการติดตั้งตลอดเวลานะครับ ให้ไปเช็ค Wi-Fi ที่ชื่อ @IPC นี่ Wi-Fi ที่ชื่อว่า @IPC ขึ้นมาแล้วตามด้วยตัวเลขนะฮะ เชื่อม Wi-Fi กล้องก่อนนะครับ แล้วผมก็ไปเข้าแอปพลิเคชัน iFlow เข้าระบบให้เรียบร้อยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าด้านบนเนี่ยมันจะมีภาษาอังกฤษขึ้นว่า one device before click add นะครับ ถ้าไม่ขึ้นนะครับ ให้กดที่หน้าจอค้างแล้วลูดลงมาแบบนี้ฮะ ลูดแล้วปล่อยนะครับผม จะมีภาษาอังกฤษขึ้นด้านบนว่า one device before click add ให้เรากด click add เลย กดคลิก Add เลย มาแล้วครับ กล้องก็จะเข้าแอปพลิเคชันง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ยังเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็คือสั่งให้เจ้าตัวกล้องเนี่ยเชื่อมกับ Wi-Fi บ้านเรานะครับผม โดยการไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่ารูปฟันเฟืองในแอป iPhone นะฮะ ไปที่เครือข่ายแล้วก็ Wi-Fi นะครับผม แล้วก็ไปหา Wi-Fi บ้านเรานะครับ Wi-Fi จะเป็น Wi-Fi 2.4 เท่านั้นนะครับ เลือก Wi-Fi บ้าน ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi บ้านนะครับผม พอใส่รหัสผ่านเสร็จปุ๊บกดตกลง กดยืนยันความถูกต้องนะครับ
Wireless is connecting. Please wait.
ขั้นตอนนี้นะครับให้ฟังเสียงกล้องเป็นหลักนะครับ กล้องจะต้องพูดว่า success นะครับ ถ้ากล้องพูด success ทุกอย่างก็คือจบนะครับผม ไม่ว่าข้อความจะขึ้นอะไรไม่ต้องสนใจนะครับ
Wireless connecting success.
ให้ฟังเสียงนี้เป็นหลักนะครับ กล้องจะต้องร้องแบบนี้ ไม่ว่าข้อความจะขึ้นอะไรไม่ต้องสนใจนะครับผม ก็คือกล้องเนี่ยมันเชื่อมต่อติดแล้วนะครับ เชื่อม Wi-Fi บ้านติดแล้วนะครับผม รอให้หน้าจอมันเปลี่ยนนะฮะ แล้วก็ย้อนกลับไปที่หน้าแรก refresh รออย่างเดียวนะ รออย่างเดียวกลับไปที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็ refresh เข้าดูกล้องได้เลยนะครับ ไม่ต้องสนใจข้อความนะครับ เดี๋ยวผมจะรอดูว่าข้อความมันจะเปลี่ยนไหม ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น iOS เนี่ยจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็น Android เนี่ย เห็นไหมครับ มันขึ้นว่าการตั้งค่า Wi-Fi ล้มเหลวนะครับ แต่ไม่ต้องสนใจนะครับ ให้เราย้อนกลับไปที่หน้าแรกนะครับ refresh กล้องหนึ่งทีก็กดค้างแล้วลูดลงมาข้างล่างนะครับ ปล่อยนะครับ ก็คือการ refresh กล้องนะครับ refresh กล้องหนึ่งทีนะครับ กล้องก็จะออนไลน์ทันทีโดยที่เราไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรแล้วนะครับ ก็การตั้งค่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ กล้องเชื่อม Wi-Fi บ้านเสร็จแล้ว เราก็ถอดตัวกล้องไปติดตั้งตามจุดที่เราต้องการได้เลยนะครับ การตั้งค่าก็จะง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับผม แนะนำให้ตั้งค่ากล้องลงมือถือก่อน ตั้งค่าให้กล้องเชื่อม Wi-Fi บ้านให้เสร็จนะครับ แล้วค่อยเอากล้องขึ้นไปติดณจุดติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูว่าเจ้าตัวกล้องรุ่นนี้มันมีลูกเล่นอะไรนะครับ ไม่ได้แพ้กับรุ่นใหญ่ๆอย่างรุ่นพี่พวก CS64 เลย CS64 CS69 นะครับ CS668 CS662 ตัวนี้ลูกเล่นไม่แพ้กันเลย ความคมชัดก็ไม่แพ้นะครับ ลูกเล่นไม่แพ้ ความคมชัดไม่แพ้ อินฟราเรดก็ไม่แพ้นะครับ เพราะอินฟราเรดขนาดดวงเดียวกันเลย เลนส์ก็เท่ากันนะครับ ตัวนี้มีครบทุกฟังก์ชันนะครับ รองรับ Memory Card ได้มากสุด 216 จิกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูทีละอย่างนะครับ จะมีทุกอย่างที่รุ่นพี่ๆเขามีนะครับ ตัวนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ราคาถูกมาก ทางด้านขวามือสุดนะครับ จะเป็นพวกนี้ไฟฉุกเฉิน ประมาณนี้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเสียงไซเรน ตัวนี้มีเสียงไซเรนนะครับผม ถัดมาอีกก็จะเป็นเปิดไฟหน้ากล้องนะครับ ตัวไฟหน้ากล้องก็จะเป็นไฟ LED 6 ดวงนะครับ LED 6 ดวงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้เปิดไฟเนี่ย มันจะเป็นระบบอินฟราเรดนะครับ เป็นไฟ 2 ระบบ อันถัดมาก็คือ preset นะครับ สามารถล็อกจุดหมุนได้ 5 จุดนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูล็อกจุดหมุนยังไงนะครับ บางคนไม่เข้าใจ เดี๋ยวผมจะลองนี่ นะฮะ อันนี้ผมล็อก preset ไว้แล้วนะครับ ล็อก 1 จุด เดี๋ยวผมจะล็อกอีกจุดหนึ่งมาฝั่งนี้เอา นะครับ อันนี้เล่นให้ดูไปในตัว ฝั่งนี้ครับ อีกจุดหนึ่งล็อกเสร็จปุ๊บนะครับ กดออก เข้าใหม่ ไปที่กด preset ปึ้งนะครับ ให้เราเลือก จุดที่เราต้องการจะหมุนไป กดแค่ทีเดียวครับ นี่คือการล็อก preset นะครับ คือข้อดีของการล็อก preset เราไม่ต้องลำบากไปหมุนกล้องนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้มันหมุนไปอีกจุดหนึ่ง ผมล็อกไว้2จุดนะครับ ก็จะใช้งานประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ preset อันต่อมาคือฟังเสียงกล้องได้ ฮัลโหลเช็ค นะครับ ฟังเสียงกล้องได้นะครับ คุยตอบโต้ได้ กดค้างนะครับ แล้วพูดไปที่กล้อง ฮัลโหลเช็ค ฮัลโหล นะครับ คุยตอบโต้ได้นะครับ แต่ตัวนี้ลำโพงจะไม่ดังมากนะครับ ลำโพงเล็ก นะครับ แต่ว่าก็พอได้ยินนะครับ อันถัดไปก็คือถ่ายวิดีโอกับถ่ายรูปนะครับ ผมก็คือบันทึกวิดีโอณขณะนั้นลงมือถือเรานะนั่นเองนะครับผม stick นะครับ ตรงกลางนี่ก็สามารถใช้เป็นจอยนะครับ หมุนขึ้นหมุนลงได้นะครับ กล้องก็จะหมุนเร็วประมาณนี้เลย ความเร็วของเจ้าตัวกล้องเนี่ยสามารถตั้งค่า หมุนเร็วหมุนช้าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะฮะ วิธีการตั้งค่าให้เจ้าตัวกล้องหมุนเร็วหมุนช้านะครับผมมันสามารถตั้งค่าได้ โอเค ส่วนอื่นๆ ตัวนี้มี AI นะครับ มี AI เปิดตรวจจับคนได้นะครับ ตรวจจับคน ตรวจจับความเคลื่อนไหว แล้วก็ใกล้ ใกล้นี่คือปิดนะครับ ตรวจจับความเคลื่อนไหวก็คือตรวจจับทุกอย่าง PIR คือตรวจจับความร้อน นะครับ ตรวจจับความร้อน ตรวจจับคนนั่นเองนะครับ สามารถเลือกตั้งตรวจจับได้ ติดตามมนุษย์ก็สามารถหมุนตามคนได้ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะลอง test หมุนตามให้ดูด้วยนะครับ มีลูกเล่นอะไรอีก ตัวนี้มีครบทุกฟังก์ชันเลย อย่างที่ผมบอกนะครับ มีครบทุกฟังก์ชันอย่างเช่น ไซเรน มีอินฟราเรด มีไฟ LED มีไฟฉุกเฉิน มีเสียงไซเรนนะครับ ความคมชัด 3 ล้าน เป็นตัวจิ๋วแต่ลูกเล่นครบๆนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลอง test กล้องให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพมาให้ดูว่าเจ้าตัวกล้องเนี่ยรุ่นนี้กลางคืนมันจะชัดขนาดไหน แล้วก็เดี๋ยวผมจะลอง test ระบบหมุนตามด้วยนะครับ มันจะ tracking คนได้ดีขนาดไหนนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ